สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์การกดแชร์แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจส่งพลังงานดีๆ เรามาส่อง energy นะคะของเขากันดีกว่านะคะ แล้วก็เพื่อ เล่นเป็นอะไรที่มันสนุกสนุกแล้วก็มีความสุขนะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องจริงจังนะคะ เพราะว่าอะไรที่ไม่ใช่นะคะ รักแท้รักที่ใช่คนที่ใช่เขารอคุณอยู่อย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นเรายังไม่รู้สึกว่าเจอ มันจะรู้สึกว่า มันจะมีจริงหรอ มันจะใช่หรือเปล่า มันรู้สึกน่าเบื่อจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราไว้เป็นพลังงานที่มีความสุขนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะนะคะ มาส่งพลังงานให้ช้านิดนึงนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ภารกิจยุ่งมากเลย ตอนนี้หัวใจ ใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ topic ของเรานะคะ ตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณค่ะสามไพ่เราเข้าคาร์ดนะคะทำสมาธิให้นิ่งโฟกัสที่ภาพที่1ค่ะ ภาพที่2ภาพที่3เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนัก เพราะว่ารักคุณนะคะ เรามาดูซิ เศร้าแค่ไหนนะนะคะ ดูซิ ของคนกองที่1ตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ King of Wands นะคะธาตุไฟราชาไม้เท้านะคะ ผู้ซึ่งเป็น คนที่มีความดุดันนะคะ มีความเป็นผู้นำมากๆเลย มีความอีโก้ มีความ proud เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็รักความยุติธรรมชอบความยุติธรรมนะคะ เป็นคนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนะคะ บุคลิกภาพดีนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็อบอุ่นดูภูมิฐานมากๆเลยนะคะ ระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่ดูดีมีอำนาจนะคะ ดูออร่าดูดีมีเสน่ห์นะคะทำงานเก่งนะคะ คนนี้ทำงานเยอะเป็นคนที่เก่งมากนะคะ ทำอะไรมีการ วางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะ แล้วก็คาดการณ์หมายถึงว่ามองอนาคตหรือว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆ สามารถเป็นคนที่คาดการณ์อะไรได้อย่างเป๊ะๆแม่นยำคือเขาเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้มีความสามารถมากๆเลยนะ Two of Cups คุณกับเขามีความต่างกันแน่เลย ไม่ว่าจะเป็นต่างอายุทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา คือขึ้นเป็น Two of Cups ขึ้นเป็นความรักรักแท้ทางจิตวิญญาณทีเดียวนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คุณกับเขา เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณเหลือเกิน คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เศร้าหนักมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่ารักคุณมากๆ หลงรักคุณมากๆ แล้วก็ตามหาคุณอยู่ณตอนนี้นะคะ ราชาไม้เท้าธาตุไฟ คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตสามเศร้ามาก่อนมากๆเลยก็ได้นะ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ Two of Cups เป็นความรู้สึกของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ตัวตนของเขา9ถ้วยนะคะ เขาเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เศร้าหนักมากจริงๆนะคะ The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ เขาอาจจะ popular หรือว่ามีชื่อเสียง เป็นคนที่ออร่าดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูภูมิฐานดูแบบ ดูอบอุ่น ดูผู้ชายคนนี้ perfect จังเลยนะคะ เพราะฉะนั้น9ถ้วยเขาเป็นคนที่ happy กับชีวิตโสดของตัวเองนะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆเลย ขาดอยู่อย่างเดียวคือการแต่งงานนั่นเองนะคะ การแต่งงานการสร้างครอบครัวนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ commitment อะไรกับใครเลยโสดมากๆนะคะ คนคนนี้ เป็นความรู้สึกของรักแท้ทางจิตวิญญาณคู่ที่ลงตัวกันมากๆเลย แต่มีความรู้สึกเหมือนกันคุณกับเขาเนี่ยจะต้องมี อดีตที่ผ่านมาที่เจ็บปวดรวดร้าวเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างกลัวในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่า กลัวที่จะรัก กลัวที่จะเจ็บและเสียใจ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด ถ้าคนคนนั้นคือคนที่ใช่นะคะ เขาเศร้าหนักมากจริงๆ คนคนนี้นะคะ สามดาบขึ้นเป็นความวิตกกังวล ความเศร้า ความเจ็บปวด อุปสรรคนะคะ ก็ได้นะคะ สามดาบ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ twin flame ของคุณนะคะ ที่มีความเหมือนกันกับคุณ แต่มีความต่าง คุณกับเขาอาจจะมี sense หรือว่าสัมผัสที่ดีด้วยกันก็ได้นะคะ เหมือนกับมี sense ด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็น่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เป็นคนมุ่งมั่นและจริงจังมากๆเลย พูดจริงแล้วก็ทำจริง พูดแล้วก็ทำนะคะ มีความหนักแน่นนะคะ ในตัวตนของเขา King of Wands นะคะ ราชาไม้เท้าผู้ซึ่งเป็นธาตุไฟนะคะ ดูจากลักษณะแล้วก็ดุดันและภูมิฐานมากๆเหมือนกันจริงๆ มองการไกลนะคะ เป็นนักธุรกิจหนุ่มนักธุรกิจบริหารได้เลยนะคะ ระดับผู้นำขึ้นไป เก่งมากๆ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตโสดของตัวเองมากๆเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ commitment กับใคร ยังไม่ได้แต่งงานกับใคร นะคะ Two of Cups คู่เหมือนคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ความรู้สึกมันผูกพันและอบอุ่นเหลือเกินตรงนี้ที่เขาคิดถึงคุณ The Star นะคะ คนนี้เป็นคนที่แบบโดดเด่นในวงสังคมมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง คือไพ่สวยงามมาก พลังงานไพ่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เจอกับใครนะคะ คุณอาจจะเจอใครบางคนหนึ่งที่เขามีเซนส์สัมผัสหรือว่า twin flame ที่ห่างจากคุณออกไปที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะ มีความคิดถึงแล้วก็รอคอยมาเจอกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น เขาเรียกร้องภายในใจค่ะ ว่าอยากเจอ กับคนรักของเขามากๆเลยนะคะ นี่คือตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณได้เจอแล้ว คนคนนั้นอาจจะเป็นลักษณะตัวตนอย่างที่บอกไปนะคะ มีอดีตในเรื่อง ราวของรักสามเศร้า แล้วก็คุณกับเขาอาจจะนิ่งห่างหรือว่ามีอุปสรรคกันเกิดขึ้นนะคะ 3 ดาบนะคะ ไพ่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว เราจะมาดูRomance Angels นะคะ ดูซิว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ ขอสัก2ใบนะคะ Worth Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ อะไรที่ใช่มันจะใช่ค่ะ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะหลุดลอยไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นไปตามกาลและก็เวลานะคะ คนกองที่1นะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟังมาเป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนัก นะคะ เพราะว่ารักคุณนะคะ ตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณ มาดูซิ ของคนกองที่2นะคะ The Star นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่ popular นะคะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคน ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็น King of Cups นะคะ เป็นผู้นำนะคะ บุคลิกภาพเป็นผู้นำ เป็นราชาถ้วยนะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่น แล้วก็จิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ รักธรรมชาติ รักสัตว์ รักทะเลนะคะ รักน้ำ รักสายน้ำนะคะ เป็นคนที่ชิลๆ positive นะคะ thinking แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ อบอุ่นจิตใจดี มีทั้งเหตุผล มีทั้งความโรแมนติกด้วยกันนะคะ มีอารมณ์และเหตุผลควบคู่กันไปนะคะ 5 ถ้วย เขาน่าจะเป็นขี้เล่นนะคะ ขี้เล่นแล้วก็ทันสมัยนะคะ คนคนนี้ อบอุ่นจิตใจดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำก็ได้ บุคลิกภาพดีนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ 5 ถ้วย เขาทำให้คุณเสียใจแน่เลยนะคะ เขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้เจ็บปวดแน่ๆเลยคนคนนี้ หรือว่ามีความห่างกันออกไปนะคะ เขารู้สึกสำนึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ 5 ถ้วย ได้แต่เฝ้ามองดูใจนะคะ ของตัวเองแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองระหว่างคุณกับเขา เขารอคอยที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณก็คือการแต่งงานนะคะ ไพ่สวยงามมากๆจริงๆ 10 ถ้วย 10 ถ้วยที่เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขสมหวังในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัว ที่จะมีคุณกับเขาแล้วก็มีลูกน้อยอีก2คนนะคะ ที่ใฝ่ฝันแล้วก็เฝ้ารอไว้นะคะ เพราะฉะนั้น วันแล้วก็เวลาร้องขอวันแล้วก็เวลาเหลือเกินที่จะได้เข้ามาสานความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากทำให้คุณกับเขามีความสุข มากๆ มีความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณ ธาตุน้ำราชาถ้วยนะคะ ตัวตนอย่างที่บอกไปอยากปรับความเข้าใจอยากพูดคุยกับคุณด้วย มันรู้สึกเสียใจแล้วก็เศร้า เศร้าจริงๆนะคะ สำนึกผิดหรือว่าเศร้าหนักมากในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้นะคะ The Wheel of Fortune โชคชะตากำลังนำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เขาก็ร้องขอโชคชะตาเหมือนกันว่า อยากที่จะมีโอกาสได้เข้ามาปรับความเข้าใจเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบ 10 ถ้วยนะคะ นั่นเองนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ ตัวตนของเขานะ เป็นคนที่อายุมากคุณมากก็ได้ เป็นคนทางใกล้ก็ได้นะคะ เหมือนกับโชคชะตานำพาให้คุณเขาได้มาเจอกัน คุณอาจจะมีความห่างความต่างนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกัน แล้วก็มาชื่นชอบกันนะคะ ดูสิ คิดถึงคุณมากเลยนะคะ เขาอยากที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัว หรือว่ามาสร้างครอบครัว หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งนั่นเอง นะคะ คนกองที่2ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หัวใจใคร เศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ ขอ Romance Angel สัก2ใบนะคะ ก่อนที่จะไปปิดท้าย Oracle Card สิ่งต่างๆล้วนแต่เป็นไปนะคะ กับใจที่เรียกร้องนะคะ สัญญามันจะบอกให้รู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่นะคะ ความรักความโรแมนติกรอคุณอยู่นะคะ เป็นความรักที่ มีความละมุนหวานนะคะ เหมือน เด็กน้อยที่เราแบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ให้มันมีความสุขและให้มันโฟลว์แบบกาลเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำนะคะ ความหมายของไพ่ forgiveness ก็คือ เขาอยากให้คุณยกโทษให้อภัยเขานั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่2 มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ออกมาแล้วนะคะ ทุกคน The Emperor นะคะ ตอนนี้หัวใจใครคิดถึงคุณ ตอนนี้หัวใจใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทันไปไหนเลย The Emperor ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ The Emperor พ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำดูดี มีอำนาจนะคะ ถ้าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ อายุดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุของตัวเองนะคะ มีภาระหน้าที่เยอะแยะอย่างมากมายนะคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนตรงๆนะคะ คือขี้หึงด้วย ขี้หวงด้วยนะคะ หึงหวง แล้วก็ชอบให้คนรักอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองนะคะ ตอนนี้เขาปิดโหมด นะคะ 5 Hermit แล้วก็ 5 เหรียญ เขาปิดโหมดตัวเองลงนะคะ ใช่ไหม ระหว่างคุณกับเขามีการนิ่งกันเกิดขึ้น มีความห่างกันเกิดขึ้น เขาอยู่ในโหมดของคนเดียวนะคะ ปิดตัวเองลงไม่ได้คุยกับใคร หรือว่าไม่ได้สานความสัมพันธ์กับใครอะไรทั้งนั้น 5 เหรียญเป็นการเฝ้ารอคอยนะคะ เฝ้ารอคอยแล้วก็เศร้าหนักมากเหลือเกิน ได้แต่นั่งมองออกไปยังอนาคตยังข้างนอกว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาส หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาได้คิดสิ่งต่างๆมากมายนะคะ ได้ตระหนักนะคะ ถึงการกระทำแล้วก็คำพูดบางสิ่งบางอย่าง เขาอยู่กับตัวเองนะคะ คนคนนี้ The Emperor ค่ะ เป็นคนมีความรู้มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ ชอบอยู่คนเดียวบางครั้งขวนขวายทำนู่นทำนี่อะไรของเขาไปนะคะ มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องทำ ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าอาจจะมีความเป็นผู้นำนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือถ้าอายุเด็กกว่าคุณเขาอาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย เพราะว่าจะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ 5 เหรียญเขาเฝ้ารอคอยคุณมานานมากแล้วนะคะ นานสักพักนานมากแล้ว แล้วหรือคุณกับเขามีความรู้สึกต้องห่างกันไป ต้องหนิ่งกันไป ต้องจบกันไป หรือว่า keep in touch กัน แต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันแบบที่จะสร้างความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับมันยัง take action ไม่ได้ King of Pentacles ตัวตนของเขาธาตุดินนะคะ The Emperor ก็อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากคุณมากก็ได้ เขามีความมั่นคงนะคะ ถ้าเป็นธาตุดิน เป็นราชาเหรียญผู้ซึ่งมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในตัวเองมากๆ อย่างที่บอกอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างของเขามีเขาสามารถดูแลและ support คุณได้นะคะ หรืออาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปอย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจริงจัง แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบสัมผัสได้จริงๆนะคะ เข้ามาเจอกัน เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบชีวิตกันจริงๆ ดูนิ่งๆ เงียบๆ ดูไม่หือไม่อืออะไรเลย แต่มีความมั่นคงมากนะคะ พูดอะไร คือเขาเป็นคนที่ถ้าเป็น The Emperor พูดตรงๆอยู่แล้วถูกไหมคะ พูดจาตรงๆ ทำอะไรตรงๆ มีความชัดเจน แต่ว่าถ้ายังไม่พูดก็ยังไม่ทำอะไรนะคะ เหมือนกับว่าพูดแล้วต้องทำ พูดแล้วต้องทำให้ได้ อดทนอดใจรอทำสิ่งนั้นให้มันออกมาเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจให้ได้อะไรแบบนั้น สี่เหรียญเขายังคง เก็บความรู้สึกหวงแหน หึงหวง คุณอยู่ไกลๆนะคะ เขารู้สึกหวงแหนแล้วก็รอคอยเหลือเกินเหมือนกับเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจของตัวเอง เพื่อที่จะมีโอกาสที่จะได้เข้ามา หรือว่าเก็บคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาตั้งใจไว้ ที่ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้เปิดเผยอะไรให้คุณรู้นะคะ สี่เหรียญนั่นเอง คอยส่องคุณ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาเขาต้องคอยส่องคุณคอยดูคุณนะคะ ในโซเชียลแน่นอนว่าคุณทำอะไร วันนี้คุณโพสอะไร วันนี้คุณยิ้มหรือยังนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แอบหึงแอบหวงอยู่ไกลๆอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นตัวตน The Emperor นะคะ ขี้หึงขี้หวงอยู่แล้วนะคะ ธาตุดินมีความมั่นคงด้วยนะคะ คนนี้ถ้าเขาถึงเขาจะไม่ได้มีระดับผู้นำเขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างนะคะ ราชาเหรียญกับ The Emperor นะคะ เพราะฉะนั้นปิดโหมดเขาก็ปิดโหมดอยู่นิ่งๆคนเดียว คุณก็ปิดโหมดอยู่นิ่งๆคนเดียว แต่มันก็คือเศร้าของเพราะว่ารัก เศร้าเพราะว่ารัก เศร้าเพราะว่าหึงหวงอยู่ไกลๆแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ คนกองที่3นะ ตอนนี้หัวใจ ใครเศร้าหนักเพราะว่ารักคุณนะคะ ตัวตนออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel สัก2ใบ Give your relationship a chance นะคะ Give your relationship a chance นะคะ เขาก็อยากที่จะขอโอกาสกับคุณนั่นแหละนะคะ ขอโอกาส อยากแต่งงานนะคะ การมั่นหมายนะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เป็นอะไร ที่มีความมั่นคงในเรื่องของอนาคตมากขึ้น ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ คนกองที่3ฟังเสียงหัวใจของฉันสินะคะ เห็นไหมคะ Oracle Card บอกว่า listen นะคะ ฟังเสียงหัวใจของฉันสิว่าฉันเศร้าหนักแค่ไหน เพราะว่าฉันรักเธอนะคะ คนกองที่3นะ แม่โรแมนติกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้มาส่องพลังงานให้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงาน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ